เรียบร้อย ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ หืมเห็นลางๆกิ่งมันบังหมด ใหญ่เป็นโล เป็นโลเลย ยิงลอดไปเลยเนี่ยลอดกล่องลอดกิ่งอะไรมั่วซั่วเลย โอ้ยไซส์นี้นอนข้างตลิ่ง ไม่ธรรมดา ไซส์นี้นอนข้างตลิ่งไม่ธรรมดาโลกว่า โลกว่าโลกว่า ตัวแรกมาเร็ว โลกว่า บอกกักเลย ทั้งอ้วนทั้งใหญ่ โอ้โหหัวริมเลย โดน เฮ้ยลมแรง ลมแรงนะดู เล็งโอ้โหทำไมตัวนี้ผอมอะ เล็งไปรางแกว่งเนี่ย เรียบร้อย สายวิ่งไปนู่น อืม วิ่งวิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห ตัวสวย โอ้ หน้าเหลืองเลยอะ สี่ขีดกว่า อืม ทำไมน้ำบานอย่างนั้นนะ เช็ดอ่ะ โอ้ยเช็ดกิ่ง อ้ายงัว อ้ายงัวฟืบนี่เขาเรียกว่าไอ้งัวนะครับนกไอ้งัว อะไรวะ โดนโอ้โหเบลอเลย หลับคาที่ โอ้ตัวนี้ จำนับเลย ไม่ดิ้นเลย โอ้ใหญ่ โลบวกอีกแล้ว โดนอะไรวะ มาอยู่ตื้นๆเลย <coughs> โดนอะไรวะโดนขมับ โอ้โหประมาณโลสาม โดนขมับ จำนับย้อนแสงทางไหนวะเนี่ย นี่ได้ครับโลสามโลโลสองโลสาม หัวริมเลย อยู่น้ำตื้นๆเลย เข้าขมับเข้าขมับ กำลังจะหนีแล้วด้วยแหละค่อยจมอ่ะ เห็นแต่หาง ยิงแถบขวา กระจุย กระจุยไหมโอ้โห ขาด หลุด โอ้โห เฮ้ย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 หยุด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  ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก เยียบย้อยห่างโบกเลย ห่างโบกอย่างนี้ เยียบย้อยเหมือนกันดอกติดเหมือนกัน อือหือนั่นตึ๊บ เอาปลามาก่อน โอ้โห เอาปลามาก่อน ไป ไปแล้วเฮ้ย โหไม่โดน อะไรวะ ไปแล้วตัวนี้โดน อือหือ โหสายพอกับไอตัวเมื่อกี้เลย วนตึ๊บ โอ้โหยิงลอดท้องไปเฉย อ้าว ไม่เงียบอ่ะ โอ้โดน อ้วนตึ๊บ อยู่กึก โอ้โห ดูทำดูทำดูทำ เครื่องติดเลย เหมือนเรือหางยาว โอ้ยบักกักเลย บักกักอีกแล้ว สะบัดหางมันเรือหางยาวเลยเป็นโลโลบวกโลหนึ่งได้ เออเออ โดน โอ้โหตัวดีอีตัวนี้ไม่ ไม่ทันยิงมันหลบก่อน ก็แต่เวียน แต่เวียนไปสิ เรือหางยาวติดเครื่องเนี่ย อ้าว โธ่เอ้ย ผลงานรวมครับ ใหญ่ๆสามตัว ไซส์โลโลบวก เจอปลา วันนี้เจอปลาไซส์ดีครับ แล้วก็ไซส์ย่อมๆแล้วก็ตัว ไซส์ปลาเกลือ สิบสองครับวันนี้สิบสองกลม ได้วัตถุดิบครับเดี๋ยวไปแกงหัวปลา เพราะว่าหัวใหญ่ๆเนี่ยมันแกงอร่อยครับได้เนื้อเยอะ เดี๋ยวเรามามาดูเมนูแกงหัวปลากันครับ มาแล้วพร้อมแล้วครับ วัตถุดิบหัวปลา หัวปลาช่อน แกงหัวปลา มะขามเปียกพริกแกงน้ำมะกรูดผิวมะกรูดนะครับ เกลือ น้ำปลา มีสองยี่ห้อเลยแบบให้สีกับอันนี้สีไม่สดอันนี้สีสดแต่ว่าอันนี้จะเผ็ดกว่านะ เอาสองอย่างเลยครับ ซื้อมา ทั่วตลาดสุพรรณเลย พอผัดพริกให้สีเข้มแล้วนะครับ เรามีพุงเดี๋ยวเราใส่พุงไปก่อนเพราะว่ามันจะได้เอาไขมันลงไปเจียวด้วย มันแตกนะครับ น้ำมะขามเปียก ผิวมะกรูดใบมะกรูด พริกแกงแตกมันดีจังเลย มีก้างมีหัวมีพุง
เอาปลาลงแล้วก็ทีนี้ไม่ต้องคนแล้วครับ เคี่ยวไปเคี่ยวไปเดี๋ยวกดให้มันจมน้ำหน่อย เติมน้ำไปนิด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 หน่อยนะ ไม่ต้องเยอะน้ำขลุกขลิก กลิ่นที่ออกมาตอนนี้ครับหอมนะครับหอมมะกรูดหอมกลิ่นมะขามเปียกนะครับ มันมันเป็นเป็นแกงโบราณนะครับเดี๋ยวเราจะชิมรสมันจะต้องออกอ่าเปรี้ยวเค็มนะเปรี้ยวเค็มดันกันรสเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวชิมดูก่อนเดี๋ยวค่อยปรุงไปเรื่อยๆครับเคี่ยวไปเรื่อยๆ รสยังไม่ออกเดี๋ยวปรุงไปเรื่อยๆครับ ใกล้ความจริงนะครับเคี่ยวมาได้พักหนึ่งแล้วมันแล้วก็ มันขึ้นไข่เลยมันปลา อืม จืดเลยครับเปรี้ยวนำ เปรี้ยวเค็ม อืม สดไม่อยากหยุดเลยอ่ะ อืม ลูกคาง กลางกระหม่อม เดี๋ยวหาพุงก่อน ก้าง แก้มใหญ่ๆ ไม่หงายอ่ะ พุงไปไหนหมดอ่ะ พุง อืม เจ้มจน เนื้อปลามันมากนะครับปลามันอ้วน แล้วงวดนี้มีแต่ไซส์โลทั้งนั้นเลย กินเปล่าๆจะรสจัดหน่อยนะครับ ขอตัวไปกินกับข้าวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม